โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาอัปเดตทางด้านของ iWall นะครับ patch ใหม่นั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น iWall จัสติน บี้เบอร์นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ทั้งหมดเลยนะครับในส่วน iWall ตัวใหม่อันใหม่นั่นเองนะครับใครที่อยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่กันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับอัปเดต patch ใหม่มีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับอย่างแรกที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูท่าทางของตัวละครก่อนนะครับก็จะเป็นตัวละครที่พี่ใส่อยู่เลยนะครับเป็นตัวละครมิชานั่นเอง นะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูท่าเต้นนะครับผมนะก็จะเป็นท่าเต้นประจำตัวละครนะครับนี่ ก็จะเปลี่ยนท่าเต้นใหม่นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ นะครับผมนี่ นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีรูปดาวนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบว่าตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับหรือว่าเล่นบ่อยที่สุดนะครับเห็นไหมถ้าพี่ปักดาวไว้เนี่ยมันจะมาอยู่ข้างบนเห็นไหมรูปดาวตรงนี้ไหมติ๊กออกก็ได้ไหมติ๊กชื่นชอบก็ได้นะครับมันจะมาอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
กิจกรรม นะครับกิจกรรมภารกิจรายวันที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลยนะครับก็จะมีให้เก็บโทเค็นนะครับนี่นะครับโทเค็นตรงนี้นะครับเพื่อจะมาแลกในส่วน skin ปืน ถาวรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี skin ปืน1วันนั่นเองนะครับใช้โทเค็นตรงนี้แลกฟรีๆเลย นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับภารกิจรายวันที่เปลี่ยนใหม่แล้วก็จะมีทางด้านของร้านค้านะครับร้านค้าก็จะมีแลกไอเทมนะครับแลกไอเทมเนี่ยก็จะมีทางด้านของโทเค็น ff นะครับให้แลกชุดฟรีนั่นเองพี่ก็แลกไปหมดแล้วนะครับใครที่ยังไม่มาแลกเนี่ยรีบมาแลกด่วนๆเลยนะครับผมนะสำหรับชุดฟรีของตัวละครชุดผู้หญิงนั่นเอง นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะมีทางด้านของตู้โกนะครับตู้โกมาใหม่เนี่ยน้องๆหมดกี่ใบคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะพี่หมดไป ไม่ประมาณเนี่ย60ใบนะครับพี่สุ่มลง TikTok แล้วนะครับใครอยากไปดูพี่สุ่มก็สามารถตามไปดูใน TikTok ได้เลยนะครับนี่เราก็จะเป็นชุดทหารชุดนี้นะครับกัปตันมาฮอปนั่นเองนะครับโหโคตรเท่เลยนะครับมาโอ้55วันเกือบ2เดือนเลยนะครับนี่เป็นชุดนี้เลยนะครับใครหมดกี่ใบหรือว่าหมดไปกี่เหรียญเนี่ยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับชุด โกใหม่นั่นเองนะครับนี่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับรีบๆมาจัดกันเลยนะบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับโคตรเท่ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนอีกกิจกรรมนึงก็จะเป็นกิจกรรม top up นะครับนี่นะครับเติมครบ199เพชรนะครับรับทางด้านของ ไอวอล ฟรีๆไปเลยนะครับนี่เพชรก็จะเป็นของเราอยู่ดีนั่นเองนะครับใครอยากได้ ice wall ตัวนี้มาจัดกันได้เลยนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็คือ จะมีวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมี กิจกรรมให้เก็บโทเค็นนะครับโทเค็น FF ตัวนี้เห็นไหมสีทองแล้วก็สีม่วงเนี่ยนะครับผมเนาะเพื่อจะมาแลกของฟรีพวกท่าทางพวก skin คู่หูนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาเดี๋ยวพี่จะมารีวิวทีเดียวแล้วกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะนะครับน่าจะได้ลงคลิปตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็จะยาวเที่ยงเย็นไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะมีหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กิจกรรมนึงมีอะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะไม่น่าจะมีอะไรละนะครับทีนี้มา เดี๋ยวพี่พามาดูทางด้านของ ice wall ตัวใหม่ดีกว่าว่ามีตัวไหนอัปเดตเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับสำหรับเร็วๆนี้ นะครับแล้วก็พี่ลืมบอกนะครับเร็วๆนี้เนี่ยจะมีทางด้านของ หัวจิ้งจอกนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับนี่ใครที่รอเนี่ย เตรียมจัดกันได้เลยนะครับสำหรับหัวจิ้งจอกตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีดาบคาตานะนี่นะครับดาบคาตานะ Battle in Style นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีชุดนี้ชุด Battle in Style นะครับนี่ มีทั้งชุดชายชุดหญิงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นไอวอลนะครับนี่ไอวอลตัวนี้ ประมาณนี้ นะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับไอวอลตัวใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับอันนี้ก็คือนำข้อมูลมาจาก IG เลยนะครับพี่ก็นำวิดีโอมาให้ดูนะครับผมเครดิตก็ตามวิดีโอเลยนะครับอ่ะโอเคเรามาดูอันแรกกันอันแรกเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะครับนี่สีม่วงมีเอฟเฟกต์ตรงกลางนะครับผมก็น่าจะเป็น ไอวอลครบรอบ5ปีนะครบรอบ5ปีนะเพราะว่าธีมสีม่วงไงนะครับสีม่วงแบบมีเอฟเฟกต์แบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับน่าจะเป็น Free Fire ครบรอบ5ปีนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็นรูปนี้ <laughs> นี่ เป็นชุดไอเนี่ยทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นไงสวยปะเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยนะครับนี่โมเดลเปลี่ยนใหม่ด้วยอย่างสวยเลยแล้วก็อันที่3เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกัน ยังคงโมเดลเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีแล้วก็ลวดลายเนี่ยใหม่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นกล้องฟิล์มตัวเก่านะครับนี่โอ้โหเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยนะครับเฮ้ยทำไมข้างๆมันมีข้างหน้าเป็นแหลมๆออกแบบนี้ดูดีๆนะเนี่ยตรงข้างหน้าตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นแหลมๆออกมานะครับโอ้โหอย่างเท่เลยดูดิ นะครับนี่ ice wall ตัวใหม่นะก็จะเป็นกล้องนะครับกล้องฟิล์มสมัยก่อนนั่นเองนะครับโหอย่างเท่เลยดูดิ นี่ประมาณนี้นะครับโอ้แบบนี้ก็มีด้วยโคตรเท่แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็น ice wall ตัวนี้ นะครับไม่แน่ใจว่าจะมาในกิจกรรมอะไรนะครับก็จะเป็นโมเดลเดิมแล้วก็เปลี่ยนแค่รูปลายแล้วก็สีเฉยนะครับนี่ครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับโมเดลเดิมเหมือนกันนะครับก็จะเปลี่ยน รูปลักษณะเฉยๆนะครับนี่เป็นรถ6ล้อปะนะครับรถ4ล้อนะครับนี่เหมือนรถบรรทุกนะครับนี่มีรถลายสีสวยเลยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็น ice wall เปลี่ยนโมเดลใหม่เหมือนกันนะครับนี่เป็นรูปหอยฝาหอยข้างหน้านะครับโอ้ยนะครับผมนี่ เป็นเหมือนรูปปั้นนะครับปั้นทรายอ่ะนะครับแล้วก็จะมีสาหร่ายแล้วก็ดาวอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างๆนั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมีหอยนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็อย่างต่อไปที่พลาดไม่ได้นี่เลยนะครับสำหรับ ไอวอลนะครับจัสติน บี้เบอร์นั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับสังเกตที่ ice wall ดีๆนะครับมันจะ เปลี่ยนภาพได้ด้วยดูดิเห็นไหมเห็นไหมมันจะเปลี่ยนภาพตัวละครใหม่นะครับเป็นของจัสตินแล้วก็มีตัวหนังสือเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยสลับกันดูดีๆนะครับผมเนี่ยเห็นปะ นี่เวลาหันไงปึ๊บนี่เห็นไหม เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่อย่างสวยเลยนะครับแล้วก็ไอวอลเนี่ยเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยนะครับดูดิ แต่ว่าเรียบๆนะไม่มีลวดลายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเป็นเหมือนแบบกำแพงโค้งๆหนาๆนะครับนี่เป็นไงสวยๆเลยนะครับผมประมาณนี้ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับอีก2อันเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นภาพนะครับนี่ สีแดงแล้วก็สีออกชมพูนิดๆนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยวพี่จะอัปเดตลงใน TikTok แล้วกันนะครับสำหรับ2อันที่เหลือนะครับแต่ว่าอันนี้พี่ติดใจนี้ว่านี้ดูดิ นะเป็นไอวอลจัสติน บี้เบอร์นั่นเองนะครับที่อัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับนี่ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไอวอลนะครับไอวอลที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ของฟรีหรือว่าของเติมนะครับผมแต่ว่าไอวอลจัสตินเนี่ยไม่แน่ใจว่าของฟรีหรือเปล่าก็ต้องรอ gm อัปเดตอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมเนาะทีนี้ ทางด้านของตัวเกม patch ใหม่เนี่ยมีอะไรอัปเดตกันบ้างก็จะมีหลากหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางหมัดนะครับหมัดก็เปลี่ยนใหม่นะท่าทางหมัดเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ ท่าทางหมัดนะครับหลายคนไม่ชอบนะเนี่ยท่าเนี้ย หลายคนไม่ชอบนะพี่ว่ามันเท่ดีนะเนี่ยท่าชกอ่ะ อย่างเท่นะครับผมเปลี่ยนท่าใหม่นะครับนี่ ก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็อย่างอื่นอีกเยอะมากมายเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้คลิปหลังแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ